เจ้าชายโอริสาเสด็จเพคะ รับสั่งว่ามีเรื่องด่วน
เรื่องด่วน เรื่องงานอีกแล้วสิใช่ไหม ทุกครั้งที่เสด็จมา ก็มีแต่เรื่องราชการด่วนที่ฉันจะต้องทำถวายทั้งสิ้น
เจ้าชายเสนาบดีทรงรออยู่นะเพคะ
ลิสา เชิญตราผู้ว่าราชการแทนพระองค์มาให้ด้วย คณะกรรมการสอบสวนผู้ต้องหากบฏ ได้รับการแต่งตั้งแล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อไปเพคะ
ประกาศนี้ก็จะถูกส่งออกไปให้รู้ทั่วกัน
หญิงหมายถึง งานของคณะกรรมการสอบสวนนี่เพคะ
ก็ต้องปรึกษาท่านชัยวัฒน์ดูอีกทีหนึ่ง
ประทับรอที่นี่ก่อนนะน้องหญิง
จะเสด็จไปไหนอีกองค์เพคะ
ไม่ได้ไปไหนจะขึ้นไปสั่งงานก่อน
ต้องทรงออกคำสั่งด้วยองค์เองเหรอเพคะ
เรื่องอย่างนี้ต้องช่วยกันน้องหญิง พี่จะปล่อยให้เจ้าชายโอริสาทรงงานแต่เพียงองค์เดียวได้ยังไง อย่าลืมสิว่า เรื่องนี้ พี่ก็เป็นต้นเหตุด้วยเหมือนกัน และที่สำคัญ การทำงาน เราต้องทำพร้อมกันทั้งสองด้าน ถ้าหากเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ย การทำงานของคณะสอบสวน ก็อาจจะไม่ได้ผลตามต้องการ
หญิงไม่นึกเลยว่าจะทรงงานกันมากถึงเพียงนี้
เจ้าหญิงผู้สำเร็จราชการเสด็จ
หากทรงยอมรับเสียโดยดี บางทีคณะเสนาบดีอาจจะพิจารณา
พระราชาธิบดีเสด็จ
รับสารภาพแล้วใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าขอให้ทุกท่าน ทบทวนคำตัดสิน คณะเสนาบดี
ท่านชัยวัฒน์ ท่านคงพูดผิดเสียแล้วกระมัง เรื่องที่คณะ
ตามคำพิพากษาเดิม ฉันลงความเห็นให้ปลดเจ้าชายออกจากตำแหน่งราชการทุกตำแหน่ง